ครับผมสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ยอดหญ้าวีลีก by jomyuth คนไทยในเวียดนามนะครับวันนี้มาเจอเจอกันในช่วงชีวิตติดโก้นะฮะหรือว่าความเคลื่อนไหวต่างๆของโค้ชซิโก้และก็ฮองอัญญาลายนะครับ ก็ผมหลังจากที่ฮองอัญญาลายนะครับผมโดยการควบคุมของโค้ชซิโก้เนี่ย ไม่ชนะใครมาเป็นเวลาหกแมตช์แล้วนะครับผมก็ทำให้อันดับของฮองอัญญาลายตกลงไปถึงอยู่ในอันดับที่เจ็ดกันเลยทีเดียวแล้วก็การที่จะลุ้นคว้าแชมป์เนี่ยก็คงจะเป็นไปได้ยากแล้วนะฮะวันนี้ผมก็เลยอยากจะเก็บข่าวของโค้ชซิโก้แล้วก็ฮองอัญญาลายเนี่ยต่างๆนะครับมารายงานใน ชีวิตติดโก้นะครับผมไปฟังกันเลยครับ ก็ผมหลังจากที่ตกเป็นข่าวข่าวเกี่ยวกับ การโทรเคลียร์ใจของสประมุขบอลไทยนะครับแล้วก็มีการปฏิเสธกันไปก็ถือว่าเป็นเรื่องราวเป็นข่าวลือนะครับวันนี้ครับผมฮองอัญญาลายนะครับผมจะต้องแข่งนะครับวีลีกในรอบที่สิบเก้านะฮะหรือว่าแมตช์ที่สิบเก้าของวีลีกนั่นเองนะครับซึ่งจะ พบกับทีมทรงรามเงอานนะครับในบ้านของฮองอัญญาลายเองในเมืองเปกูนะครับก็คือ ที่ฮองอัญญาลายนะฮะในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับผมเดี๋ยวมาฟังความเคลื่อนไหวกันนะครับว่าสื่อของเวียดนามเองเนี่ยจะตีข่าวเรื่องนี้มีอะไรบ้างนะครับสื่อเราดองของเวียดนามนะครับผมได้รายงานข่าวเรื่องนี้มีใจความว่าดังนี้ครับผมเขาเขียนหัวข้อข่าวว่าสโมสรฮองอัญญาลายพบกับการแข่งขันที่ไม่แน่นอนหลังจากที่ไม่ชนะใครมาหกแมตช์ผลลัพธ์นี้ทำให้ทีมฮองอัญญาลายตกไปอยู่ที่อันดับที่เจ็ดในการจัดอันดับจากผู้เข้าแข่งขัน ตอนนี้ฮองอัญญาลายอยู่ห่างจากทีมระดับท็อปมากและตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายที่จะต้องแข่งขันเพื่อตกชั้นหากเขายังคงแสดงผลงานที่ไม่แน่นอนเหมือนก่อนนั้น อย่างไรก็ตามกองทัพของโค้ชเหงียนฮวงฮุยก็มีปัญหาทางด้านจิตใจหลังจากการแข่งขันที่ไม่น่าพอใจเมื่อไม่นานมานี้หลังจากขาดไปสองครั้งเนื่องจากใบแดงการกลับมาของผู้นำเหวงกไฮในการแข่งขันครั้งนี้จะช่วยฟื้นฟูจิตวิญญาณของผู้เล่นทรงรามเงอาน ขณะที่โค้ชเกียรติศักดิ์ยอมรับว่าฮองอัญญาลายก็หมดแรงจูงใจที่จะแข่งขันเพื่อชิงแชมป์เมื่อฮานอย เอฟ ซี ทิ้งห่างแต้มไปตั้งสิบสองแต้มเป้าหมายที่ใช้งานได้จริงมากที่สุดสำหรับทีมของฮองอัญญาลายในขณะนี้คือชิงตำแหน่งในอันดับที่สามแต่ดูเหมือนว่าจะไปไม่ถึงหากฮองอัญญาลายไม่ปรับปรุงประสิทธิภาพและหกนัดหลังสุดฮองอัญญาลายไม่ได้รับชัยชนะได้แค่สามแต้มเท่านั้น และแรงจูงใจในการแข่งขันคือปัญหาที่ยากที่สุดสำหรับของเฟืองและเพื่อนร่วมทีมของเขา ครับผมก็นี่แหละนะฮะ โค้ชซิโก้ก็ได้ออกมากล่าวว่าถ้าเป็น สำนวนไทยก็ประมาณว่ามันหมด เป้าหมายในการลุ้นแชมป์ไปแล้วนะฮะแต่ตอนนี้ต้องมาลุ้นใน top three ก็คือลุ้นในอันดับที่สามเท่านั้นนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยลูกทีมของโค้ชซิโก้เนี่ยต้องเตะอยู่ในบ้านนะฮะแล้วก็พบกับทีมทรงรามเงอานนะฮะทรงรามเงอานเนี่ยอยู่ในอันดับที่หกนะครับมียี่สิบสามคะแนนส่วนฮองอัญญาลายเนี่ยอยู่ในอันดับที่เจ็ดมียี่สิบสองคะแนนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครชนะนะครับก็เข้าใกล้นะครับเป้าหมายอันดับที่สามของวีลีกในซีซั่นนี้นะฮะก็ทำให้ทั้งคู่ก็ต้องเอ่อใส่กันยับนะครับซึ่ง ของเฟืองและเพื่อนร่วมทีมของเขาก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าแมตช์นี้ชนะนะครับแมตช์หน้าก็จะมีกำลังใจแข่งขันกันต่อไปนะครับส่วนทรงรามเงอานนะฮะนักเตะที่พวกเราเห็นและจำเขาได้ก็คือนักเตะที่ชื่อเกวงอกไฮฮะเบอร์สามกัปตันทีมอดีตกัปตันทีมของทีมชาติเวียดนามที่เตะบอลอัดหน้าสุภโชคของเรานะฮะนี่แหละเจ้าตัวนี้นี่แหละที่อยู่ในทีมนี้นะครับซึ่งก็เบียดกันน่าดูเลยสำหรับฮองอัญญาลายแล้วก็ทรงรามเงอานนะฮะ วันนี้นะครับยังไงก็ติดตามชมครับเป็นกำลังใจให้โค้ชซิโก้กันได้นะฮะ สิบแปดนาฬิกานะครับ ครับผมแล้วเรื่องราวต่อมานะฮะก็ยังอยู่ในแวดวงรอบรั้วของทีมฮองอัญญาลายนะครับผมหรือว่าทีมภูเขานะฮะก็มีข่าวดีมาอวดแฟนๆนะครับผมของฮองอัญญาลายเองนะฮะก็มีข่าวดีครับผมสำหรับเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับมีสโมสรนะครับเซเลโซโอซาก้าของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้ส่งนะครับ หน่วยงานของทีมเซเลโซเองเนี่ยมาหกคนนะครับซึ่งมาทำความรู้จักกับทีมสโมสรฮองอัญญาลายก็คือ มาเป็นพันธมิตรกันนะฮะเดี๋ยวไปฟังข่าวเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้จะมีข่าวอะไรยังไงนะครับไปฟังกันเลยครับ ครับผมหน้าเพจของสโมสรฮองอัญญาลายนะครับได้ลงข่าวไว้ฮะเขาเขียนไว้ว่าอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าเช้าวันที่สิบสี่ตุลาคมสโมสรชั้นนำของญี่ปุ่นนั่นก็คือเซเลโซโอซาก้าปัจจุบันอยู่อันดับที่สี่ของเจลีกหนึ่งและเข้ารอบชิงชนะเลิศแห่งชาติประกอบสมาชิกหกคน เข้าเยี่ยมและชมงานกับฮองอัญญาลายคลับคณะเยี่ยมชมสนามเปกูและสิ่งอำนวยความสะดวกสนามซ้อมของฮองอัญญาลายฟุตบอลคลับอะคาเดมี่ ประธานด่วนเหงียนดึกได้ใกล้ชิดกับตัวแทนและแลกเปลี่ยนทัศนคติและมีการประถมนิเทศร่วมและร่วมมือระหว่างสองสโมสรโดยเฉพาะโครงการฝึกอบรมเยาวชนการแลกเปลี่ยนผู้เล่นการสนับสนุนเพื่อพัฒนาระดับโค้ชการจัดการการแข่งขันกระชับมิตรระดับประเทศหรืออีคอนโอมี่ บ่ายนี้ทีมงานจะชมการแข่งขันของฮองอัญญาลายและทรงรามเหงอานที่สนามเปกูนะฮะอันนี้ก็คือหน้าเพจของฮองอัญญาลายที่เขียนไว้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะสำหรับฟุตบอลในสโมสรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะครับที่ได้ร่วมมือนะครับผมเป็นพันธมิตรกับ เจลีกนะฮะของญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับซึ่งสโมสรเซเรโซโอซาก้าเนี่ยก็ เข้ามาพัวพันกับทีมชาติเวียดนามแล้วก็ทีมชาติไทยนะฮะหมายถึงนักเตะนะครับอยู่บ่อยครั้งนะครับอย่างเช่นอของประเทศไทยเราเนี่ยก็ตอนนี้ก็มีเจ้าชวัฒน์นะครับผมของ บี จี ปทุมซึ่งไปอยู่ในอของเซเรโซโอซาก้าเช่นเดียวกันแต่ยังไม่มีโอกาสนะครับเพราะว่าต้องอทำตัวเองให้ฟิตก่อนนะถึงจะได้เข้ามาเล่นในทีมชุดใหญ่นะครับในส่วนของเซเรโซโอซาก้านะครับก็มีข่าวที่ไม่ค่อยจะดีนักกับ ดังวันลัมนะฮะนักเตะของเวียดนามเช่นเดียวกันนะซึ่งดังวันลัมก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสนะครับลงสนามนะครับซึ่งดังวันลัมก็กลับมาเล่นที่เวียดนามเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่อาจจะมีนักเตะนะครับเก่งๆจริงๆนะครับไปเล่นกับสโมสรนี้ก็เป็นไปได้นะครับนะฮะนี่ก็มีบรรยากาศของโค้ชซิโก้นะครับกับเดิน แล้วก็แลกเปลี่ยนทัศนคติกันกับผู้ที่มานะครับเป็นแขกนะฮะ ก็บรรยากาศก็ดู ชื่นมื่นกันเลยทีเดียวนะฮะก็วันนี้นะครับเอาข่าวของฮองอัญญาลายมาให้ฟังเพียงเท่านี้นะฮะในช่วงชีวิตติดโก้นะครับวันนี้ก็อย่าลืมเชียร์นะฮะให้กำลังใจสำหรับโค้ชซิโก้ด้วยแล้วกันนะครับ สิบแปดนาฬิกาครับผมฮองอัญญาลายพบกับทรงรามเหยอานครับวันนี้ยอดย่าวีลีก by jomyuth คนไทยในเวียดนามไปก่อนนะครับสวัสดีครับ